วันเดอร์เฟรม ถูกหามส่งโรงพยาบาลด่วนค่ะ หลังลื่นล้มขณะถ่ายทำ MV ที่จีน เรียกได้ว่าเป็นนักร้องสาวสวยที่เสียงดีมาก อย่างสุภัคชยา สุขใบเย็น หรือที่รู้จักกันในนามวันเดอร์เฟรมค่ะ ที่ตอนนี้โกอินเตอร์ ล่าสุดวันเดอร์เฟรมเข้าโรงพยาบาลกระทันหันที่ประเทศจีน ขณะถ่าย MV เพลงใหม่ ซึ่งเป็นผลงานโกอินเตอร์ ศิลปินแรปเปอร์ชื่อดังของจีนมาร่วม featuring นั่นเองค่ะ ซึ่งทางด้านวันเดอร์เฟรมออกสเต็ปแดนซ์สุดพลังเกิดพลาดท่าลื่นล้มจนเป็นเหตุให้กระดูกบริเวณข้อเท้าแตก จนทำให้แรปเปอร์ชื่อดังของจีนมาร่วม featuring ต้องรีบหามส่งโรงพยาบาลทันที ยังไงก็ขอให้หายเร็วๆและกลับมาสร้างงานให้กับแฟนๆได้รับชมเร็ววันค่ะ